มาแล้วบอนสีสวยๆวันนี้ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ สีชมพูหวาน มีขอบสีเขียวอ่อนๆ ต่อมาก็เป็นบอนสีที่ชื่อว่าคุณหญิง คุณหญิงจะเป็นบอนสีที่มีก้านที่แข็งแรงมาก สีสันสวยงาม ไม่ต้องค้ำเลยนะคะ เหลืองๆนี่ เหลืองบุษราคัมค่ะ บอนสีเก่าโบราณ กัดสีชมพูอยู่กลางใบสวยมาก อันนี้ได้มาในงามไก่สุดสงวน ก็สวยงามอร่ามตานะคะ ส่วนต้นนี้มีชื่อว่าแก้วกัลยา
ไม่กล้าทายสิบนาทีใช่ไหม
ก้าน ก้านจะใหญ่มาก ต่อมา หนุมานออกศึกนะคะ ใบใหญ่มาก กว้างถึงสี่สิบเซนติเมตรเลยนะคะใบ ความ ความยาวก็น่าจะถึงสี่สิบนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้สาย อึมครึม ต้นนี้ หงสุวรรณนะคะ กัดสีอ่อนๆ สวยงาม เป็นใบที่สวยงามมาก ส่วนต้นนี้มีชื่อว่าเท้าพันตา เป็นบอนเก่าโบราณ มีสีแดง กระดูกแดง ต้นนี้มีชื่อว่าพวงทรัพย์นะคะ ได้มาในนามพวงทรัพย์ ส่วนใกล้กันมานี่ก็พระนคร ใบด่างแดงเขียวสวยมาก ด่างฮาร์ปเลยนะคะใบนี้ ใบใหญ่มาก สวยงามค่ะ มาแอบดูต้นเล็กๆนี่ก็เป็นลูกไม้นะคะ กัดสีสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็บอนกาบเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้บอนกาบ อีกต้นหนึ่งก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ สีแดง กัดสีแดง
เซฟอีกแล้ว
แดงทั้งก้าน แดงทั้งใบ ส่วนต้นนี้ได้มาในนาม
ซูมอิน ซูมเอา ซูมไป
อะไรอะ
ซูมออกซูมเข้า
ลืม
ซูมออก
ไม่รู้ได้นามอะไร
ซุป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  ซุปข้าว
กระโดกสีเขียวขาวชัดมาก เป็นเอกลักษณ์
ครบต้นแล้วเหรอ
ต้นนี้ขุนแผน พระยาขุนแผนนะคะ เลี้ยงมาเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ครบยัง
ขุนแผนแคระ ต้นนี้ ลูกไม้นะคะกัดสีสวยเชียว
อาจารย์ว่าเราแต้มแล้วด้วยค่ะ
สังเกตดูใกล้ๆนะคะ สีเขียวที่กัดจะเป็นรูปหัวใจ น่าจะใช่ เป็นรูปหัวใจ สวยงาม
อันนี้ต้นอะไรคะ
ส่วนต้นนี้มีชื่อว่าวังทองนะคะ
เนี่ย
แล้วก็
ที่กันสองดอกเนี่ย
เจ้าจักรพรรดิ
ในต่อกันนั่นนะ
หยกจักรพรรดินะคะ
เนี่ยนะต้นอย่างเนี่ย
ต้นนี้เป็นลูกไม้
แม่มาดึงออกเลยวะนะ
อันนี้แสงประภัสสร ต้นเล็กๆ
ต้นอะไร
เพิ่งได้มาใหม่ๆนะคะ ยังไม่ฟื้นเลย
ทำไมมาถึงว่าเบาเลยอ่ะ
เว้าได้มันก็บ่ได้ยิน
มีมาฝากแค่นี้นะคะวันนี้ เอาไว้ชม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ